ฝนตกพี่น้อง พอแต่ฝนตกมามาเบิ่งการหาอยู่หากิน ฝายน้ำล้น อันนี้ฝายแก้วเด้อพี่น้อง ฝายแก้ว
ดีแต่พวกเขาจะยก ยกไปต้นน้ำ โอ้ ได้บ่พอ เอาตัวใหญ่
สะดุ้ง นี่ก็จะนั่งอยู่ข้างล่างนะพี่น้อง ว้าวบรรยากาศนะ
ก็เดียวก็อิ่มละพอ เอา ลงมาผีนะ ยางน้ำน้ำเกินหามันสัมผัสเพิ่นยังน้ำไปเลยจ้ะ สิเปียกบ่
โซเปียกบ่ โซเปียกกันพี่น้อง น้ำบ่เลิกอันนี้ฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้นห้วยแก้ว บุกน้ำไปเลย
เดี๋ยวเพิ่นเลยเด้อ โอ
หมานบ้่
ได้หลายอยู่จนหนัก
มัดของเลย
อืม พวกเจ้าได้หลายทั้งพุ่นกันนะ หนักอยู่
เครื่องของเลย
เดี๋ยวจังได๋จึงเฮ็ดอันแบบนี้เป็นเนาะ
อย่าถ้าเบิ่งเพิ่นยกจักบาท
อืม
ยกแต่ว่าถือขันมันบ่มา
ถึงหน้าย่าอยู่เพิ่นมากัน
เขาจะยกเอาไว้
อืมบ่
โต๊ะออก
รอดออกจ้อยเนาะ
โอ้โห
รอด
อืม
โอ้โห
อ๋อเขาเจ้าคือเชี่ยวชาญเนาะ มาแต่ทางใดเนาะ
มาจากบ้านนี่แล้ว
หาปลาบ้านคูเมืองนี่บ่
เออ
อ๋อนี่ปลาเพิ่นโทษเด้อเบิ่งหน่อยเด้อ
อืม
จ้ะ เออได้อยู่แต่ว่าหั้นตัวบ่ใหญ่เนาะ
อืม
อืม
โอ้แม่ยายดอนบัดนี้
โอ้เขาเจ้าเคยเฮ็ดโอ้อันนี้ถูกหลาย
เอาใส่แนวส่วนเราแบบนั้นบัด
ปะโทปะโท
ก็ดีแต่
อืม
<laughs> หัวลุยน้ำเลยดิ
โอ้ ปลาน้อยเนาะ
จ้า
ถ้าเดี๋ยวยกสะดุ้งก็สิยังสิ
ถูกปลาใหญ่จักเที่ยบ่
ปลาหยังปลาหยัง
ปลาอันนั้นพวกปลาอีไทยยังสิแม่แม่
ปลาขาวใหญ่เห็นไหม
อือถือคือกันนี่ล่ะผู้ถือก็ได้ผู้เขาเจ้าได้ก็ได้
อืม
เบิ่งแหน่เด้อ
เออ
โอ้โอ้ผู้นี่หมานหมานหมานมองนี่มองถูกเนาะ
อืม
โอ้ยมันก็ถือแต่ผู้หมองพูนหมองเขาเจ้าถือก็คัก
ใส่ทางใด
ยายนี่เพิ่นอยู่บ้านคูเมืองเด้นี่เนาะ
แม่น
เคยเห็นอยู่แต่กี้จักสิว่าจังใดบุ
โว้ย แม่ยายดอน
นั่นล่ะ
ถ้าสิบ่ฮู้จัก
นั่นเจ้ายังจักข่อยเนาะ
ฮู้จักแล้วเนาะมาอยู่เลาะกันเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ทุกปีบ่
แม่น
แม่น
โอ้เขาเจ้าเคยเฮ็ดเนาะ
โอ้มึงข่อยอยากมาเบิ่งซั่นเด้จังว่ามา
อืม
อืม
เบิ่ง ก็น่าอยู่รอกันเด้อเฮาแต่กี้
มาอยู่เลาะกันแล้ว
อืมนั่นอยู่หั่น
มาโดนและบ่นี่ใส่โดนไป
ได้
มาแต่มื้อเช้านี่แล้ว
โอ้ได้หลายอยู่ดอกยาย
อืม
เออก็ได้พอแล้วอยู่
เขาก็กินอยู่นี่เลยล่ะติ
อืมอืม
เออ เจ้ามาพี่ก็บ่ขายเฮาก็ได้เฮาก็ได้มานี่
อืม
อืม
เขาเจ้ามาประจำเลยคุณท่าน
โอ้
อันอันแบบนี้ซื้อเอาหรือเฮ็ดเอาแม่
หนึ่งสอง
บ่อยนี่ก็ดังมาถามกันให้ไปแล้ว
เจ้
อืม
อืม ก็จะขึ้นแล้วจะขายให้แล้วก็ขายอยู่ข้างนี้ ขายอยู่นี่
โอ้ฟังเท่านั้น
เออก็ฟังนั่นแหละ
เอาฟังทั้งนี้ก็ได้มันหอมกันยัง
อยู่น้ำกันเราฟังนี่แหละ
อืมเออขายฟังนั่นก็เลยมาฟังนี่เออมาบอกฟังนั่นแบบ
จะขายฟังนี่ แม่ แม่ โอ้เป็นตาหนักจะเหลือยกเนาะ
อืมก็ถือพี่น้อง
เนาะ อันใหญ่นี่
ง่ายง่าย
อืม
อู้ยเจ้าได้
แต่ว่าก็ดี
เออ
แนวหนึ่งมีโฮมอยู่เนาะ
เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนจะว่าโอ้
บ่ฮ้อน
ก็ดีเลยจังเลย
อุ้ย เขาเจ้าก็ปล่อยให้เป็นช่องเป็นช่องเนาะปล่อยน้ำบ่คือมันหรือมันอัน
สั่นบ่ได้เดิมันสิ
หรือมัน
มันสิกั้นโพดเจ้าตั้งปล่อยเนาะ
มันดันออกบ่อุ้ยปาดโธ่ คือถือกหลายแท้ ปาดปาดปาดเจ้านี่ถือกหลาย
อืม เอา
หมานหมาน เอาตัวนั้นคือว่าเอานั่น
ปลากระเป๋า
อ่า
จ้า
มัน
ปากกา
จ้า
กาปลาขาวปลาแล้วแต่
ปลาขาว
ปลาสารพัด
จะเป็นได้หมองอยู่ดีเนาะมีโฮมพร้อม
ดีเนาะ
อืม
มองนั่งก็ดี
หมองนั่งก็ดีดีเอ้าเจ้านี่เพิ่นไปใส่คือบ่มีเจ้าของ
โอ้ยเพิ่นยกของเพิ่นสองอันมันเที่ยวไปเที่ยวมา
บ่ คันเพิ่นบ่มีเจ้าของ
ตั้งมาเบิ่งนี่แหละแม่
มาเบิ่งบ่เคยเห็นเนาะขนาดอยู่ใกล้ๆกันนะ
ตั้งมาเบิ่งเหมือนว่าเขาเจ้าว่าซุ่มยกสะดุ้งหลายก็เลยพากันมาเบิ่ง
อืม
นี่ล่ะทีมคณะเก่านี่ล่ะ
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นเห็นแต่ทางอันพุ่นทางยั่งทางซี่พุ่นเนาะ ทางบ้านเฮา
คุณยกก็ได้
เสือเปียก เขาทั้งพุ่นก้อนบ่ อืม ช่วงน้ำไหลแห้งๆพุ่นจังสิหลายเนาะ
ไปที่บอก ไปไม่ไม่ไปเรื่องมาเดี๋ยวก็รถ
อุ้ย อุ้ยมันอัน หลุดไปเลยบ่ ไปตะหลุดแท้
ก้อนง่างง่างให้น้ำไหลอีกไหม
โอ้ ว่ามันมัน โอ้ยยังได้สิงามขึ้นได้ละวัน ขึ้นแหน่แห้งก็เถอะ
ได้หลายมันบ่เจ้า บ่
โอ้ก็ย้อนเขาเจ้าเฮ็ดเป็นปองเนาะเขาเจ้าให้น้ำไหลออก
เออให้น้ำ
อืม
เงามาดึงขึ้นไหนเนี่ย เงา มาดึงเดือดเอาจับบัด ดึงอะไรขึ้นไหน
ดึงให้น้ำไหล
คุณจะได้ไม่ห้อง มันไปมันที่เรียน มันถึงต่างอยู่ตรง
อืม
เนี่ยบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นไหนแล้วก็กัน
ไปกันนะ ยกเบิ่งกันนะ
เบิ่งแม่เด้อ
ปาด
เลยย่ายละ
ว่าตายพร้อมเนาะ
บ่ตายดิ
เออ
โอ้ยเสือเบิดมือเลยเนาะ
โอ้เขาเจ้าตั้งยกขึ้นต้นบ่แม่นว่ามันยกขึ้นเองเด้ เดี๋ยว รุ่นนั้นนี่กัน
อืม นี่เพิ่นยกขึ้นเขาเด้
ใช่
บ่ติด
เออบ่ติดเดี๋ยวเอาลง ดีเนาะ
ปลาบ่ใหญ่ถึงปลาใหญ่เขาเจ้าอยู่น้ำลึกที่น้ำตื้นจังซี่ปลาใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยามขึ้นมาเบิ่งพี่ก่อน ฟังนี่เป็นฟังอำเภอหนองพอกเด้อพี่น้องนี่ จากฟังนี่ ฟังนั่นเป็นฟังอำเภอศรี
แก้วมันก็ตัวใหญ่อยู่ในหมู่
พระเจ้ายกสะดุ้ง ไปสินะ พ่อได้กินเนาะแต่ว่ามีแต่ปลาน้อย แต่ปลาน้อย หาอยู่หากินเอ้า อันนี้คือสิเป็นไส้ด่าง ปาดแม่นคนหาอยู่หากินเบิดพี่น้องล่ะ อันนี้เป็นห้วยแก้วเด้อพี่น้อง ห้วยแก้วที่เห็นอยู่ใกล้ๆใกล้ๆมันเป็นภูคำบก อำเภอหนองพอกพี่น้อง อันนี้บ้านคู่เมือง นี่จะเห็นแล้วเห็นหลังคา บ้านคู่เมืองอำเภอหนองพอก อันนี้เป็นห้วยแก้ว เป็นเขตต่อกับอำเภอเส น้ำฝน ชาวบ้านก็สิหาอยู่หากินประมาณนี้แหละพี่น้องยกสะดุ้ง ตึกแหว่านแห วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินพี่น้อง น้ำท่วม ขึ้นไปฮอด ไร่อ้อย ฮอดสวนปาล์มก็เจ้าเป็นตัวนี้พี่น้อง สวนปาล์ม นี่ก็ได้อยู่ ใส่ด่าง ดูยกก็ดูได้พี่น้อง ไปแต่ละสองตัวสามตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่เก้าสะดุ้ง แปดคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสะดุ้ง แปดคน ตึกแห ปาดคือหมานแต่ทางนี้หมานเนาะปดอยู่ตลอดเลย น้ำไหลอยู่บ่ น้ำไหลอยู่ปะนะพี่น้อง เฮาเหลียวเบิ่งจังสิคือมันนิ่งเนาะ
น้ำไหลตามมัน
อืม อืม เหลียวเบิ่งคือน้ำนิ่งแต่ว่าน้ำไหลพี่น้อง ด่างมันก็เลยปิวซั่นเพิ่นว่า มันเลิกปานใดบุน้ำ อืม น้ำท่วมหัวเพิ่นก็เอากระติก ใส่ลอยไปนำ
เออเฮาก็จะแหวกใส่บาตรนี่ก็
แม่นจ้ะแหวกเป็นแหวกเป็นแหวก
ว่านั่นบ่เที่ยเดียว มันได้หลายเหรอ โอ้
บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
บู๊มันไม่บุญแล้วนะ
โอ้ยตัวบักใหญ่
ใส่ละ
กระโดดออก
มันออก
อืม โดดออกเลยมันตัวใหญ่ เออ ได้แต่ตัวน้อยเนาะกันตัวใหญ่เพิ่นเด่นเต้นออกพี่น้อง
เจ้าอยู่เป็นจุดเป็นจุดดีเนาะ
แม่นจองไผจองมันคนละลอก
เออ ลอกไผลอกมัน
แต่ว่าก็ได้บ่หลายบ่ได้พอสิได้ขายดอกพี่น้องว่าสิมาเบิ่ง ว่าสิมาเบิ่งว่าเขาเจ้าสิพอได้ขายบ่ ก็พอได้กินเขาเจ้าแหล้วพี่น้องคนละประมาณ กิโลสองกิโลเป็นปลาน้อยปลาขาว หาอยู่หากินวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ไปบ้านนี้เฮา คือสิบ่ได้ดอกว่าสิมาซื้อก็ได้เขาเจ้าก็บ่ได้เพราะเขาเจ้าเนาะ ฮะ
บักลุงไม่ใช่เรานี่บอก เอาสร้างว่า อุ้ยเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยนะพี่บุญถือหลายๆเดี๋ยว
ใส่กันนยกเบิ่งกันน่ะคือถือกแท้ โอ้ดังเขาเจ้าพะนะโอ้ยหลามีตัวใหญ่ ตัวไข่ๆดังเขาเจ้าเนาะ
ดังก็เจ้า
คนคือ หูจักว่าดังไผดังมันเนาะ
เออมันก็ของไผของมัน
เออของไผของ ไปพี่น้องกลับแล้วไป กลับ
สองตัวกันได้